ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ ทานแบบไหน เจ้ากรรมนายเวรจะพอใจ เลิกอาฆาต เลิกฉุดรั้งชะตาชีวิต และหันกลับมาเปิดทางโชคลาภให้เรา ท่านผู้ฟังครับ มีคนถามว่า เจ้ากรรมนายเวรคือใคร เจ้ากรรมนายเวรมีจริงหรือไม่ แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่าเรามีเจ้ากรรมนายเวรหรือไม่ ท่านผู้ฟังครับ เจ้ากรรมนายเวรคือใคร คำตอบก็คือ ใครก็ได้ที่เราเคยไปสร้างความไม่พอใจให้แก่เขา ไม่ว่าจะเป็นทางกาย วาจา หรือใจก็ตาม หากมีคนผูกใจเจ็บว่าในอนาคต มีโอกาสเมื่อไหร่ จะต้องขอแก้แค้นผู้ที่เบียดเบียนมา หรือผูกใจต่อเรา ว่าขอให้ได้ทำร้ายคืน ผู้ที่มีจิตแค้นผูกใจเจ็บว่าจะล้างแค้น นั่นแหละ เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวร แต่ทุกวันนี้และคำคำนี้ มองในแง่ที่น่ากลัวลึกลับ หรือบางคนมองเป็นเรื่องเหลวไหล ตัวอย่างเจ้ากรรมนายเวร เช่นบางคนเคยทำแท้งมา เจ้ากรรมนายเวรก็คือลูกของเขานั่นเอง จิตเขาต้องผูกอาฆาต เลยมาเกาะอยู่กับแม่ เป็นกึ่งผีกึ่งสัมภเวสี พอเกาะอยู่ไปไม่มีอะไรจะกิน เขาก็อาศัยกายทิพย์ในร่างอุปติกะ ที่แทรกเกาะตามกายหยาบเรานั่นเอง คอยดูดกินน้ำเลือดน้ำเหลืองในกายเรา พอกินในจุดนั้นไปนานๆ ก็ก่อให้เกิดการเป็นมะเร็ง เป็นเนื้องอก ผิดปกติไป บางก็เคยฆ่าสัตว์มา จิตวิญญาณมันก็เกาะในคนที่ฆ่าสัตว์นั่นแหละ ก็เป็นมะเร็งไป หรือบางคนวันดีคืนดี นึกสนุกขึ้นมา อยากแกล้งเพื่อนในห้องเรียน ตบหัวเพื่อน แอบเอาสมุดโน้ตเพื่อนไปซ่อนบ้าง เพื่อนก็ได้รับความเดือดร้อน ผูกใจเจ็บ นั่นแหละเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรได้เกิดขึ้นแล้ว เราได้ทั้งกรรมทั้งเวรกลับมา ได้กรรมก็คือไปซ่อนสมุดโน้ตเพื่อน ตบหัวเพื่อน ได้เวรมาด้วยก็คือเพื่อนผูกใจเจ็บ ถึงแม้กรณีว่าเพื่อนจะอโหสิกรรมให้ ให้อภัย คือไม่โกรธผูกใจเจ็บ แต่ถ้าว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรม ที่เราทำไปแล้วณจุดนั้น โชคดีที่เราได้เพียงกรรม แต่ไม่ได้เวร แต่กรณีของบางราย ที่ไม่ยอมให้อโหสิกรรม คือผูกใจเจ็บ เราจึงได้ทั้งเวรได้ทั้งกรรมไปสองอย่าง บางทีมีโอกาสก็แกล้งกันคืนบ้าง มีอคติต่อกันบ้าง ต่างคนต่างก็สร้างกรรมต่อกัน พอตายไปแล้ว บางทีคนหนึ่งอาจจะไปเกิดเป็นคนอีกรอบ แต่อีกคนยังไม่ไปเกิดเป็นคน แต่ไปอยู่ในภพของโอปติกะบ้าง บางทีก็เป็นโอปติกะที่มีฤทธิ์ อย่างเช่นเทวดา จิตที่ยังมีความอาฆาตต่อกันนั้น ยังไม่ได้ให้อภัย จึงมีการตามไปแก้แค้น ตามไปเอาคืนอยู่ตลอด จึงวุ่นวายไปหมด เจ้ากรรมนายเวรของเราทุกๆคน จึงมีได้ทุกภพ ไม่ว่าจะเป็นพรหม เทวดา นางฟ้า สัมภเวสี อสุรกาย พญานาค สัตว์เดรัจฉาน หรือแม้แต่มนุษย์ด้วยกันเอง แล้วแต่ภพภูมิและบ่วงกรรมที่หมุนเวียนไป บางวาระกรรม มาสนองสองดวงจิตโคจรกลับมาอีกวาระ คนบางคนแค่เราเจอหน้าครั้งแรก ก็รู้สึกเกลียดไม่ถูกชะตาแล้ว นั่นแหละจิตใต้สำนึกมันเคยอาฆาต ไม่ดีต่อกันมาก่อน เป็นเจ้ากรรมนายเวร หรือบางคนก็เกื้อกูลกันมาก่อน ในอดีตชาติ พอเจอกันครั้งแรก ก็ถูกชะตาเลยก็มี อาจจะกล่าวได้ว่า เจ้ากรรมนายเวรมีทั้งฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดี ฝ่ายที่ดีนั้นก็จะคอยส่งเสริมให้เราเจริญก้าวหน้า บางครั้งเจ้ากรรมนายเวร ก็มาในรูปแบบของคำว่าแฟน หรือบางทีก็มาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงาน ถ้าเป็นแฟนก็จะเป็นแฟนที่ดี เรียกว่าคู่แท้ ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงาน ก็เป็นกัลยาณมิตร มิตรที่ดีที่คอยแนะนำส่งเสริม ให้เราเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แต่ถ้าเป็นฝ่ายไม่ดี ก็จะมีการเบียดเบียนให้เดือดร้อนทุกข์ยากลำบาก ถ้าเป็นแฟนก็จะเป็นคู่กัด ทะเลาะกันทุกวัน แต่ก็ไม่ได้จากกันไปไหน เพราะว่ากรรมนำพาให้ได้อยู่ด้วยกัน เพื่อนร่วมงานก็เหมือนกัน จะคอยอิจฉา เห็นใครดีเป็นไม่ได้ ต้องคอยเตะขัดขาอยู่เรื่อยๆ ซึ่งครูบาอาจารย์ท่านว่า เจ้ากรรมนายเวรนั้นมีสองชนิด คือแบบที่ยังมีชีวิตและไม่มีชีวิต การติดหนี้เจ้ากรรมนายเวรอยู่ทั้งสองแบบนี้ มีความเหมือนกันตรงที่ มีลักษณะของติดหนี้ เหมือนกับการเป็นหนี้เงินคนอื่น ลองคิดดูนะครับ ว่าเมื่อเรายืมเงินเข้ามา เราเป็นหนี้เขา ไปทำให้เขาเสียหาย และยังไม่ใช้คืนเสียที เมื่อเจ้าหนี้เขามาตามทวง หากเราบ่ายเบี่ยงไม่ยอมให้ ก็ย่อมทำให้เขาโกรธ ตามราวีไม่จบไม่สิ้นไปเรื่อยๆ พอถึงเวลามีเงินแล้วเอาไปคืน หากเป็นเจ้าหนี้ที่ดี ได้เพียงคำขอโทษก็คงเลิกแล้วต่อกันไป ก็ถือว่าหมดเวรหมดกรรมต่อกัน แต่หากเป็นเจ้าหนี้ที่ยังมีความแค้นในใจ เพราะโกรธในการผิดสัญญา ก็ต้องการสิ่งที่ชดเชยเพิ่ม นอกจากต้องการคำขอโทษแล้ว ก็ต้องได้สิ่งตอบแทนกลับมา ซึ่งจะทำให้เขาพอใจและเลิกอาฆาตได้ เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ว่าเป็นการง่าย ที่เราจะชดใช้เจ้ากรรมนายเวรได้ถูก สิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรทั้งสองแบบต้องการ ก็คือความสุข และสิ่งที่สามารถจะทำให้เขามีความสุข อย่างแท้จริงได้นั้น ไม่ใช่เงินหรือทรัพย์สินใดๆ สิ่งที่พวกเขาต้องการ ก็คือคำว่าบุญนั่นเอง ขั้นตอนที่จะทำให้เจ้ากรรมนายเวรเลิกอาฆาตได้ ก็คือเพียรสร้างบุญบริสุทธิ์ บุญบริสุทธิ์นั้น เป็นสิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายต้องการมาก เรื่องของการทำบุญทำทานนั้น คงเป็นที่คุ้นเคยสำหรับทุกท่าน ที่เป็นพุทธศาสนิกชนและคนที่ใจบุญอยู่แล้ว แต่อาจเป็นเพราะความประมาทพลั้งเผลอ หรือความเข้าใจผิด ทำให้บางครั้ง ในการสร้างบุญกุศลในแต่ละครั้ง อาจจะมีบาปมาเจือปนอยู่ จึงทำให้อานิสงส์ผลบุญที่ทำนั้น ไม่บริสุทธิ์เท่าที่ควร เพราะบาปหรือกรรมไม่ดีเหล่านั้น จะเป็นตัวที่สร้างความขุ่นข้องขึ้นมาในบุญ จึงเป็นเหตุที่จะทำให้ขัดขวางแห่งความดีที่จะเกิดขึ้น ไม่ให้บังเกิดผลได้อย่างเต็มที่ หากจะเปรียบเทียบให้ชัด ก็เปรียบได้เหมือนน้ำที่ยังไม่สะอาด เมื่อเราต้องนำมาใช้ผสมกับสมุนไพรบางอย่าง เพื่อนำมารักษาโรค น้ำที่ใช้ก็ควรจะใช้น้ำสะอาดเท่านั้น มาเป็นส่วนผสมทำยา ถึงจะรักษาโรคนั้นให้หายขาดได้ แต่การที่เรานำน้ำที่มีสิ่งสกปรก หรืออะไรก็ตาม ที่มีสิ่งเจือปนผสมมา ก็จะทำให้ฤทธิ์ของยานั้นไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร แทนที่จะสามารถทำให้บรรเทาอาการทุเลาลง อาจกลับกลายเป็นว่าโรคหายได้ช้า หรือไม่หายเลยก็เป็นได้ ดีไม่ดีจะทำให้ทรุดหนักลงไปอีก การทำบุญให้บริสุทธิ์มากขึ้นเท่าใด ก็จะยิ่งช่วยสร้างบุญบารมีให้ส่งผลเต็มที่ กับชีวิตมากขึ้นเท่านั้น เหมือนกับน้ำบริสุทธิ์ที่ใช้ผสมเป็นตัวยาที่ดี เหมือนกับน้ำบริสุทธิ์ที่ใช้ผสมกับตัวยาที่ดี ยังผลให้รักษาโรคร้ายให้หายขาดได้ เราทุกคนควรเรียนรู้เรื่องบุญนี้ไว้ และนำมาใช้กับชีวิตของตนให้มากที่สุด การสร้างบุญบริสุทธิ์นั้นมีหลักอยู่ง่ายๆ3ขั้นตอน คือการให้ทาน รักษาศีล และการเจริญภาวนา เป็นบันได3ขั้นของการสร้างบุญบารมีที่ถูกต้อง แต่ขอให้เข้าใจว่า การสร้างบุญนั้น มีระดับของผลบุญ ที่จะเกิดขึ้นในตัวของมันเองแตกต่างกันไป การทำบุญโดยการให้ทานนั้น ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานโดยให้ของประณีตหรือของที่หยาบ เป็นของที่มีค่าน้อยหรือเป็นของที่มีค่ามาก เป็นสิ่งของก่อสร้างใหญ่โต หรือแม้แต่เศษสตางค์เล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ก็ยังได้บุญบารมีน้อยกว่าการรักษาศีล ในเรื่องของการรักษาศีลนั้น ไม่ว่าจะเป็นการรักษาศีลห้า ซึ่งเป็นศีลขั้นต้น ศีลแปดและศีล10ซึ่งเป็นศีลขั้นกลาง หรือไปจนถึงศีล227ซึ่งเป็นศีลชั้นสูง แม้ว่าเราจะรักษาศีลให้มีความบริสุทธิ์นานเท่าไหร่ก็ตาม ก็ยังได้บุญบารมีน้อยกว่าการเจริญภาวนา การเจริญภาวนาเป็นบุญใหญ่ที่สุดในการสร้างบุญ เพราะเป็นการใช้ปัญญาพิจารณาสภาพสิ่งต่างๆ ให้เห็นไปตามความเป็นจริง ทำให้จิตใจสะอาดจนหมดกิเลสในที่สุด เมื่อจิตสะอาด การกระทำทั้งกาย วาจา และใจก็จะพลอยสะอาดไปด้วย เรื่องของการสร้างบุญให้บริสุทธิ์ จำง่ายๆ ว่าเป็นบันไดบุญ3ขั้นไล่เรียงกันขึ้นไป จะลัดไปขั้นตอนใดตอนหนึ่งนั้นไม่ได้ เพราะเป็นพื้นฐานเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน โดยต้องเริ่มมาจากการให้ทานเสียก่อน คนเราเกิดมา ล้วนมีกรรมด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้น ครูบาอาจารย์ท่านจึงเน้นนักเน้นหนา ให้เราหมั่นทำบุญบริสุทธิ์ ด้วยทาน ศีล ภาวนา และอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆ แล้วจะดีเอง 1. คือเวรเบาบางลง อุปสรรคในชีวิตก็จะลดลง 2. บุญกุศลที่เราทำบ่อยๆ นั่นแหละจะเบนชะตาชีวิตของเรา ให้เป็นไปในทางที่ดี มีโชคลาภ ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งหมอสะเดาะเคราะห์ที่ไหน ให้สูญเสียเงินอีกต่อไป เพราะกรรมเราเวรเรา เราแก้เอาเองจึงจะถูกจุดที่สุด เพราะเป็นหนี้ระหว่างเขากับเรา ใครจะเข้าใจไปกว่าเจ้าหนี้และลูกหนี้ บางทีคนสะเดาะเคราะห์ที่ขันอาสาจะมาทำให้ มาแก้ให้ จริงๆแล้ว เขาก็ทำไม่ได้จริงๆหรอก เพียงมาหลอกให้เราเสียเงินเสียทอง เสียเวลา เมื่อรู้แล้วเรานั่นแหละ รีบเลย เราทำเองต้องแก้เองดีที่สุด ส่วนกรรมนั้นยังไงก็แก้ไขไม่ได้หรอก เพราะทำแล้วก็ต้องได้รับผล แต่ก็ยังมีวิธีเบนผลของกรรมชั่ว ด้วยกรรมที่มีอำนาจตัดรอนกัน หรือสร้างบุญที่มาเสริมบุญเก่า เพื่อให้หนุนโชคลาภให้มันใหญ่มากขึ้น แต่เรื่องของเวรตัดได้แน่นอน คือการขออโหสิกรรมต่อกัน แล้วอย่าไปสร้างใหม่ หากสร้างใหม่ ก็ต้องตามไปแก้อยู่เรื่อยๆ ทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรกันทั้งนั้น เพราะว่าคนเรามีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ใครทำกรรมใดไว้ จะดีหรือชั่วก็ตาม จะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น กรรมจะหนักหรือเบาก็ขึ้นอยู่ที่แรงอาฆาต แรงพยาบาท กรรมเหล่านี้จะหมดได้ก็ต่อเมื่อ ฝ่ายหนึ่งขออโหสิกรรม และอีกฝ่ายหนึ่งให้อภัย เรียกได้ว่ามีการอโหสิกรรมให้กัน ท่านผู้ฟังครับ ต้องหัดเป็นคนที่ให้อภัยง่ายๆ เราจะได้ไม่ต้องพกไฟแค้น ที่ทำให้เราต้องร้อนรุ่มกุ้มใจไปตลอดชีวิต การให้อภัยย่อมชนะการให้ทั้งปวง การให้อภัยทานเป็นการให้ทานที่ไม่ต้องลงทุนด้วยวัตถุ แต่เป็นทานอันสูงสุดที่พระพุทธองค์ท่านเคยตรัสไว้ ใครเป็นผู้มีอภัยทานประจำใจ คนนั้นก็จะเป็นผู้ที่เข้าถึงปรมัตถบารมี คำว่าปรมัตถบารมี คือเป็นบารมีขั้นสูงที่จะทำให้เข้าถึง ซึ่งพระนิพพานในอนาคต ท่านผู้ฟังครับ เจ้ากรรมนายเวรนั้นมีจริง มีทั้งฝ่ายดีและชั่ว มีทั้งที่มีชีวิตและมีเฉพาะจิตวิญญาณ มีอยู่ทุกภพภูมิ ถ้าเราทำอะไรแล้ว มีคนส่งเสริมสนับสนุน ยื่นมือเข้ามาช่วย ลักษณะนี้คือฝ่ายดี แต่ถ้าทำอะไรก็ติดขัดไปหมด มีแต่คนกลั่นแกล้ง อาฆาตพยาบาท ลักษณะนี้ก็คือฝ่ายชั่ว เมื่อเรารู้แล้ว ก็อโหสิกรรมให้เขา แล้วเร่งชดใช้หนี้ให้เขา ด้วยการเพียรสร้างบุญบริสุทธิ์ นั่นคือทาน ศีล ภาวนา จะได้ไม่จองเวรกันอีก และมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิต นำมาซึ่งโชคลาภวาสนาอย่างแน่นอน ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ